สวัสดีตอนเย็นครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิม ไม่ได้อะไรหลับอยู่โรงงานกลับมาตอนบ่ายแล้วก็ขนของลงรถนะครับพรุ่งนี้ก็นัดเขาไว้ว่าจะรถไป เอ่อเช็คระยะแต่ก็ยัง ไม่มีงบเลย ก็ เสียเงินไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็ เปิดประตูเปิดหน้าต่างไว้ฝนดันตกอีก โอ้ เปียก ฝนอีกนะครับ รถก็ ไม่ได้อะไรเลยทีนี้ก็เหมือนเดิมนอน มันก็นอนแบบไม่เอาอะไรเลยครับอดหลับอดนอน แล้วก็ เหนื่อยด้วยยิ่งไม่มีเงินก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย ก็ โอเคก็เดี๋ยวไปทำงานครับผม ใช่ไป หมดลมตอนไหนก็ตอนนั้นอ่ะ มัน ไม่ไหวแล้ว ก็ใช้ที่ใช้ได้อะ ถ้ามันสุดจริงๆพฤษภาแล้วก็ต้องออกจากงานนะครับ ค่ะไป วันนี้ก็สู้กันต่อ เฮ้ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงงานแล้วนะครับผม ฝนตก เราเอาร่มมาด้วย โอ้อยู่โรงงานตกอย่างแรงเลยครับอยู่หอตกเบาเมื่อกี้ก็เลยไปซื้อลูกชิ้นมาตั้งใจจะไปซื้อไส้กรอกไส้กรอกไม่มีอีกแล้วนะครับ มันแห้วมาหลายวันแล้วนะก็ซื้อลูกชิ้นมา ก็เดี๋ยวกินลูกชิ้นก่อน ช่วงนี้ไม่ได้เอาอะไรเลยยังไม่ได้ตัดคลิปลงเลยประมาณน่าจะสองอาทิตย์แล้วหรือเปล่า ไม่ได้ทำเลย คือช่วงนี้เอาแต่นอนอย่างเดียว มันไม่มีคลิปลง แล้วก็อืม จิตใจก็ เหมือน เหมือนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เราก็ต้องดูแลเทคแคร์ร่างกาย จิตใจตัวเองครับ เพราะถ้าเป็นซึมเศร้านี่ก็ลำบากนะ ลำพังเราก็เสี่ยงเป็นแพนิคไปแล้ว อืม นี่ต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีนะครับ จริงๆก็ คงจะเครียดเรื่องเงินเหมือนเดิม มันทำให้เรา ไม่สดใสไม่มีรอยยิ้มเลยเครียดเครียดมากๆ แต่ก็ พยายาม พยายามจะทำให้จิตใจมันดีขึ้นนะ ก่อนหน้านี้ก็ได้เงินมาปลดอ้วนแล้ว ทีนี้ก็ต้องมาเครียดกับรถอีกเพราะว่า รถมันกระตุกเยอะ ว่ามีแผนจะไปขอนแก่นวันที่สี่ อยากจะรถไป ทำให้มันดีนะครับจะไม่เหมือนรอบที่แล้ววิ่งไปแล้ว อืมหัวเทียนบอด น่าเบื่อมาก มีแต่เรื่องเสียเงินจนแบบ เบื่อแล้วอะ เสียงูนทีทางนี้ทีได้มาจากทางนึงก็ไปเสียทางนึง มัน มันเบื่อแล้วอะอืม พุ่งตรงจากใจ อะไรมันจะเฮงซวยขนาดนั้น กะจะสู้ชีวิตหน่อยชีวิตสู้กับ ก็เดี๋ยว กินลูกชิ้นหา ดูโซเชียลหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำงานกัน โอเค
หยิบแม่งกะหล่ำปีนะ
โอ้ย